สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคน ชื่ออาริยาเรียกว่าเอก็ได้นะคะแม่เป็นเชฟมาก่อนชอบทำกับข้าวเองให้ลูกกินนะคะทำสดๆทุกวันเลยบางทีก็ทำล่วงหน้าไว้วันสองวันอยากรีบบอกนิดนึงว่าถ้าคุณแม่คนไหนไม่อยากใช้ปีกไก่ แม่ใช้โครงไก่ก็ได้ หรือว่าแม่ใช้กระดูกหมูก็ได้ ถ้าไม่อยากใช้กระดูกสัตว์อะไรเลย ก็ใช้ผักล้วนๆเลยค่ะ แม่ถึงชอบใช้กระเทียมหรือหอมหัวใหญ่รากผักชี เพื่อที่จะทำให้ซุปกระดูกมันให้มันมีรสชาติให้มันมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ เวลาแม่ทำซุปแม่ไม่ปรุงอย่างอื่นเลย ใช้แต่กลิ่นหอมธรรมชาติความหวานของผักมันจะอร่อยหอมหวานมาก แล้วเวลาแม่เอาไปทำกับข้าวใช่ไหมแม่ไม่ใช่แค่เอามาทำผัดอะไรอย่างนี้นะ แม่ใช้หุงข้าวให้ลูกด้วย มันจะเพิ่มประโยชน์อย่างเช่นพวกพวกโปรตีน พวกวิตามิน แล้วก็ไขมันธรรมชาติที่มาจากกระดูกสัตว์นะคะ ลูกเขาจะเริ่มใช้ทั้งสายตาแล้วก็จมูกกิน คือถ้ามันหอมอย่างเช่นเราเนี่ย ถ้ามันหอมแล้วโอ้โห อยากกินมากเลยค่ะ ลูกๆเหมือนกันนะคะ ถ้ามันหอมแบบน่ากินอ่ะ ลูกจะยิ่งอยากกินเลยค่ะ รับรองได้เลย เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ใช้ซุปกระดูกมาหุงข้าวให้ลูกกินด้วย ในเรื่องของการเก็บสต๊อกไก่ของคุณแม่นะคะ แม่จะชอบเอามาใส่ช่องที่เราแบบทำน้ำแข็งอะค่ะ แต่ว่าแม่จะใช้แม่จะซื้อมาเองแล้วแบบไอตัวซิลิโคนอะเพราะว่าพอมันแข็งมันจะได้เอาออกง่ายมาก แล้วก็เอามาแช่แข็ง แช่แข็งไม่ถึงสี่ชั่วโมงก็ได้แล้ว ก็ค่อยเอามาเก็บใส่กล่อง Tupperware นะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้แช่แข็งเนี่ยแหละ เก็บได้ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แล้วเวลาแม่จะเอามาใช้แม่ก็จะเอามาอุ่นในไมโครเวฟหรือว่าเอามามามาอุ่นในหม้อก็ได้ให้มันละลายแล้วก็เอามาใช้ทำเองไงเราก็เลยรู้ว่าในข้างในมันมีอะไรบ้าง มันไม่มีสารกันบูดไม่ได้ใช้ เอ็ม เอส จี ผงชูรสนะคะทำเองดีที่สุดแล้วทำแบบนี้ง่ายมากค่ะ ถ้ามีใครมีคำถามอะไรอีกเม้นมาเลยนะคะ ยินดีตอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ